คุณตื่นมาเหยียบพื้น เดินไปทำงาน กินข้าว นอน วนลูปอยู่บนดาวดวงนี้ แต่คุณรู้ไหมครับว่า โลกใบนี้ไม่ธรรมดาอย่างที่เห็น สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรู้ยังครับ วันนี้นะครับ รู้ยังเนี่ยจะพาคุณไปรู้จักกับ 10 ความจริงที่ทำให้คุณมองโลกด้วยตาใหม่ครับ 1. โลกไม่ใช่ทรงกลมเป๊ะ โลกของเราเป็นทรงกลมแป้นครับ เพราะมันหมุนเร็วทำให้ตรงเส้นศูนย์สูตรป่องออกมาครับ พูดง่ายๆครับ คือโลกก็มีพุงครับ ไม่ต้องเครียด 2. พื้นโลกที่คุณเหยียบเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาครับ แผ่นเปลือกโลกเคลื่อนที่เฉลี่ยปีละ 2-5 เซนติเมตร เทียบเท่ากับการงอกของเล็บครับ และนั่นมันคือสาเหตุของแผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด และการเกิดแผ่นดินใหม่ครับ 3. โลกเคยมีทวีปเดียว โลกของเราครับ เคยมีทวีปเดียวชื่อว่าพันเจีย ก่อนจะแตกออกเป็น 7 ทวีปแบบทุกวันนี้ครับ สมัยก่อนนะครับ เดินจากไทยไปบราซิล อาจจะง่ายกว่านั่งรถไปบางนาอีกครับ อันนี้มุกนะครับ 4. เปลือกโลกบางกว่าที่คิด เปลือกโลกที่เราเหยียบนะครับ หนาแค่ประมาณ 5-70 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ เทียบกับโลกทั้งใบคือบางยิ่งกว่าหนังปลากรอบบนชั้นขนมอีกครับ 5. โลกไม่ได้หมุนแค่รอบตัวเอง โลกของเราหมุนรอบดวงอาทิตย์ด้วยความเร็ว 107,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แถมทั้งระบบสุริยะยังเคลื่อนที่ในกาแล็กซี่อีกต่อหนึ่ง พูดง่ายๆครับ คือเรากำลังนั่งรถไฟเหาะระดับจักรวาลอยู่เลยครับ 6. มวลของโลกเพิ่มขึ้นทุกวัน โลกเพิ่มน้ำหนักจากฝุ่นอวกาศตกลงมาทุกวันครับ วันละ 60 ตัน สะสมปีละ 22,000 ตันโดยประมาณครับ ไม่ใช่แค่เราที่อ้วนขึ้นนะครับ โลกก็อ้วนขึ้นเหมือนกันครับ 7. โลกมีแมกนีโตสเฟียร์ปกป้องเราจากพลังงานร้ายครับ สนามแม่เหล็กโลกป้องกันเราจากพายุสุริยะและรังสีอันตรายจากอวกาศครับ ถ้าไม่มีสนามแม่เหล็กช่วยเราไว้เนี่ย ไม่มีชีวิตแน่นอนครับ 8. โลกเคยกลายเป็นโลกหิมะ เมื่อราว 650 ล้านปีก่อนนะครับ โลกเคยเย็นจัดจนกลายเป็นน้ำแข็งแทบทั้งใบเลยครับ เรียกว่า Snowball Earth ครับ บางทฤษฎีนะครับ เชื่อว่านี่คือสิ่งที่กระตุ้นการวิวัฒนาการของชีวิตใหม่ครับ 9. วันของโลกเคยสั้นกว่านี้ครับ เมื่อประมาณ 1.4 พันล้านปีก่อน 1 วันจะมีแค่ 18 ชั่วโมงครับ เพราะโลกหมุนเร็วกว่าตอนนี้มาก ปัจจุบันนี้นะครับ โลกหมุนช้าลงเรื่อยๆ จากแรงดึงดูดของดวงจันทร์ครับ 10. โลกอาจไม่ใช่บ้านคนตลอดไปครับ ความหมายคืออีก 5,000 ล้านปีดวงอาทิตย์จะขยายตัวกลืนโลกครับ และถ้าเราไม่ไปดาวอื่นก่อน โลกจะกลายเป็นอดีตครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่บนบ้านชั่วคราว ที่แค่ยังไม่โดนไล่จากจักรวาลเท่านั้นเองครับ โลกอาจจะดูธรรมดา แต่จริงๆแล้วนะครับ มันเป็นยานแม่ที่ซับซ้อนที่สุดลำหนึ่งในจักรวาลเลยครับ และถ้าเราไม่ดูแลมัน มันก็พร้อมจะเหวี่ยงเราออกไปเมื่อไหร่ก็ได้ครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามช่องรู้ยังครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ